สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวไกลหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำหมูย่างใบชะพลูสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี นี่เลยค่ะ ใบชะพลูล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของส่วนผสมก็จะมีกระเทียม รากผักชี พริกไทย หอมแดง แล้วก็ตะไคร้โขลกรวมกันค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็นน้ำส้มสายชู พริกชี้ฟ้าแดง ถั่วป่น แครอท น้ำตาลทราย น้ำมันพืชเอาไว้ทาใบชะพลูค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย หมูบดค่ะ วันนี้เราใช้หมูบด 500 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีผักสดค่ะ แล้วก็เส้นหมี่ทานคู่กับหมูย่างใบชะพลู ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ หมูบดค่ะ กระเทียมพริกไทย รากผักชี หอมแดง ตะไคร้โขลกรวมกัน ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็คลุกเคล้าส่วนผสม คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วหมักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ในระหว่างที่เราหมักเนี่ยเราก็จะไปทำน้ำจิ้มที่ทานคู่กับหมูย่างใบชะพลูกันค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ น้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้ประมาณ1ถ้วย เดี๋ยวเราจะตั้งให้น้ำส้มสายชูเขาเดือดก่อนให้กลิ่นเขาระเหยออกไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูเราก็เริ่มเดือดแล้ว เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เราใส่1ทัพพีก่อนค่ะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวหวานนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลย เดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนค่ะ เราจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปอีก1ทัพพีค่ะ โอเค น้ำตาลทรายละลายแล้วค่ะ รสชาติก็มีความเปรี้ยวหวานนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วพักให้หายร้อนก่อนค่ะ เราก็มาเริ่มห่อหมูย่างใบชะพลูกันค่ะ นี่ใบชะพลูนะคะ เราก็จะเหลือก้านเอาไว้ เราก็จะใช้ตรงหลังใบแบบนี้ค่ะ เอาด้านที่แหลมนะคะ เข้าหาตัวแล้วเราก็จะมาห่อกันค่ะ ก็ม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ใช้ด้านนี้ค่ะใช้ก้านเนี่ยค่ะ กดลงไป ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาทำอันต่อไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้น้ำมันพืช ทา บริเวณข้างนอกแบบนี้ค่ะ ตอนที่เรานำเขาไปย่างเนี่ยเขาจะได้ขึ้นเงา ใบก็จะสีเขียวขึ้นเงาสวยเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการย่าง เราก็จะนำใบชะพลูเนี่ยค่ะลงไปย่าง ใช้ไฟอ่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องให้หมูด้านในสุกด้วยค่ะ เราก็จะกลับด้านนะคะหมูเราจะได้สุกทั่วถึงกัน เดี๋ยวเราจะกลับด้านค่ะหมูจะได้สุกครบทุกด้าน ตอนนี้นะคะหมูของเราก็สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สค่ะ ในส่วนน้ำจิ้มของเรานะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ เมนูนี้ทานคู่กับผักจะอร่อยมากเลยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ถั่วป่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูย่างใบชะพลูก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ